นี่ทุกคนตอนนี้เราเจอร้านน้ำแล้วนะเราจะมาเพิ่มพลังอุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ อุ้ยสวย
อุ้ยฟันสวย
นี่ดำดง
ทุกคน
อะไรคะ
เราเจอกุ้ง
เจออะไรนะ
กุ้ง
กุ้งไหน
กุ้งยักษ์
นี่ เขาขายอะไรอ๋อโตเกียวอุ้ยโตเกียวก้าวไกลฉันมาลากแม่ไปแล้วเอาจะกินเหรอลูก
รองเท้า
รองเท้าทุกคนได้สองคู่เลยนะคะนี่น่ารักมากเลยเอาไว้ใส่เล่นน้ำแล้วก็ใส่อยู่บ้านนะคะทุกคนไม่แพงเนาะ
สวัสดีค่ะมาเจอกับเกลลี่คลิปวันนี้เรามาเดินเที่ยวงานสงกรานต์กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้เขาจัดถนนคนเดินใช่ไหมต้อนรับสงกรานต์ใช่ไหมลูกวันนี้วันที่เก้าเมษายนนะคะทุกคนวันนี้เขาจัดงานกันแล้วคึกคืนกันมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้างนะคะไป วันนี้มากับธันวาด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆกันสวัสดีค่ะ <laughs> นี่เราเข้ามาในงานแล้วนะคะทุกคนโอ้นี่นะคะโอ้โห อันนี้อะไรอะลูกอุ้ยมีไอติมแบบนี้ด้วยธันวา ว้าวไอติม หนูจะเดินไปดูข้างในก่อนใช่ไหมคะว่ามีอะไรใช่ไหมโอเคป่ะพี่เกพร้อมยัง
พร้อม
ไปเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราเจอไก่ทอดสุดซอย
เจออะไรนะ
ไก่ทอด
อ๋อไก่ทอดสุดซอยอยู่ตรงนี้ ไปเจอกับอะไรอีกโอ้โหของขายเยอะมากอันนี้เป็นเสื้อผ้า อุ้ยเขาน่าจะมีขบวนไปแล้วนะเรามาไม่ทันหรือเปล่าพี่เกลน่าจะมาไม่ทัน
มาข้างใน
อ๋อเขามางานอ๋องานอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะทุกคน
ทุกคน
อะไรคะ
เราเจอกุ้ง
เจออะไรนะ
กุ้ง
กุ้งไหน
กุ้งยักษ์
<laughs> ไหนอะกุ้งยักษ์อะอ๋อเขาขายอะไรนะเราไปดูซิว่าเขาขายอะไรพี่เกลลี่บอกว่าเจอกุ้งยักษ์นะทุกคน
ระวังรถระวังรถ
ระวังรถมาริมริมเร็วริมริมเร็ว ไปไปดูกันซิไหนกุ้งยักษ์นี่ทุกคนกุ้งยักษ์ ตัวบักเอฟเลยนี่ เขาขายอะไรอ๋อโตเกียวอุ้ยโตเกียวก้าวไกล นี่ใช่เขากำลังมาจัดของกันอยู่เลยนะทุกคนวันนี้เป็นวันแรกนะ เนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะคะโอ้ยมีน้ำแบบนี้ด้วยน้ำกดน้ำกด ใช่แล้วอ่ะไป อันนี้เป็นแบบเนื้อเป็นซี่โครงหมูย่างโอ้น่าทานมากเลยทุกคน นี่เรากำลังเดินเล่นอยู่นะคะเรากำลังหาอะไรทานด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในงานเลยว่ามีอะไรอีกนะอันนี้เป็นโซนด้านนอกที่เขาขายของกันนะคะ นี่ร้านของเล่น แล้วก็โซนนู้นนะนี่ข้างในเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเหมือนกันนะแต่เราขอเดินโซนด้านนอกก่อนนะคะ
ไหนอะ
นี่ ปาปาตอนนี้คนกำลังทยอยมาแล้วนะคะอุ้ยเขามีมัทฉะพาโชคด้วยแต่ว่าอยู่ด้านในนู้น
อุ้ยอยากไปอ่ะ
เออเดี๋ยวเราไปจับมัทฉะกันเนาะเดี๋ยวเราเดินเล่นก่อน นี่อุ้ยของขาย
อุ้ยโดนัทเปิดไหมโดนัท
โดนัทเปิดฉันมาลากแม่ไปแล้วเอาจะกินเหรอลูกเอาไหนเอาไหนอ่ะไปดูอันนี้ก็คือสิ่งแรกที่ธันวาอยากกินเอาบลูเบอร์รี่เหรอเอาห้าชิ้นไหมลูกแต่ว่าสิบฟรีหนึ่งเอาเอาห้าชิ้นก่อนเนาะเดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ เอาอันนี้สองอันนี้สองโอเคไหมเอาช็อกโกแลตหนึ่งเอาเป็นห้าอันไปของคุณลุงเลยค่ะ
เอาบลูเบอร์รี่สองอันค่ะแล้วก็อันนี้สองอัน แล้วก็ช็อกโกแลต
โอเค เดี๋ยวทำมาค่อยกินที่บ้านโอเคไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนเนาะ นี่นะคะอย่างแรกของเราได้แล้ว
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้มาแล้วโดนัท
ใช่ค่ะโอเคเอาตังทอนเลยปาไปตะลุยกันต่อ ไป ไปหันมาครับไปเร็ว โหนั่งนั่งตรงนี้เหรอลูก <laughs> ในหนึ่งบอกให้เกลเอาชุดนี้หรือเปล่า <laughs> ปาอุ้ยมีป๊อปคอร์นด้วยอุ้ยเขากำลังแห่ขบวนมาถ้าเกดได้ยินเสียงกอง อุ้ยอันนั้นร้านใครอะ
อุ้ยทุกคนนะคุณคุณ
น่าคุ้นคุ้น
อุ้ยร้านใคร
โอ้ขายไม่ทันเลย ขายไม่ทันเลยนะคะร้านนี้พี่ใหม่จังนะคะกำลังช่วยพี่ขายของนะทุกคน <laughs> ขายไม่ทันเหรอ โอเค ไป อะไรคะพี่เกล เจอของโปรดเอาไหมเอาไหม
แล้วเดี๋ยวเพิ่งกินมาเอง
อ๋อเพิ่งกินเหรอโอเคแต่พี่เกลตกใจมากเลยนะเมื่อกี้ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปเดินต่อนะคะทุกคน อุ้ยนี่ร้านรองเท้า อุ้ยทุกคนถูกมากเลยนะสองร้อยห้าสิบเองอะ เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะ รถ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  นี่ เราถ่ายเบอร์เขาเดี๋ยวเราจะเหมา
ลุงสกายแลบ
เหมาเขานะทุกคนไปเที่ยวงานสงกรานต์ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ไปอุ้ยนู่นไงขบวนกำลังมา
และนี่นะคะทุกคนเกลลี่กำลังมารอขบวนอยู่นะคะ ขบวนสงกรานต์ใช่ไหม
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ขบวนก็ใกล้จะเริ่มเดินกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านางสงกรานต์จะเป็นยังไงนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ขบวนเริ่มเดินแล้วนะนี่ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูกันสักเล็กน้อยนะคะการเดินขบวนของงานนี้เนาะ มาแล้วค่ะทุกคนขบวนมาแล้วนี่เราเจอนางสงกรานต์แล้วนะคะ นั่งอยู่บนรถพ่วงนะคะเป็นรถจักรยานพ่วงแบบนี้นะ นี่ เฮ้ยทุกคนเราเจอดำดง ดำดงมางานนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน มาแล้วนี่ดำดง ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินทางกันต่อนะคะเมื่อกี้เราไปถ่ายขบวนมานี่นะเขาก็กำลังเคลื่อนตัวเข้าขบวนนะทุกคนโอเคป้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานกันอีกรอบหนึ่งนะ นี่ทุกคนตอนนี้เราเจอร้านน้ำแล้วนะเราจะมาเพิ่มพลังอุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ อุ้ยสวย
อุ้ยฟันสวย และนี่นะคะทุกคนเราก็ได้น้ำมาแล้ว
ถึงเวลาจกกระเป๋าตังค์แลกเหรียญ <laughs>
น่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราคีบไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ
สีชมพู
เอาไม่ได้ครับ มันเอาไม่ได้ครับ มันต้องคีบเอา ตอนนี้ธันวากำลังคีบนะ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ กดเลย
กดอีกรอบนึงเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาตาพี่เกลตาพี่เกลออกมาก่อน กดเลย อุ้ยเอาเราอีกรอบนึง นี่นะคะทุกคนในเมื่อเราคีบไม่ได้ <laughs> เราก็เลยต้องมาซื้อของเขานะ นี่ตัวละหกสิบบาท เมื่อกี้เราหมดไปเท่าไหร่ สี่สิบใช่ไหมลูก โอเค ได้แล้วนะธันวาบอกว่าได้ตัวตาแล้วไม่เล่นสไลเดอร์ โอเค เดี๋ยวเรานี่เมื่อกี้เกลลี่ไปซื้ออะไรมา
รองเท้า
รองเท้าทุกคนได้สองคู่เลยนะคะ นี่น่ารักมากเลยเอาไว้ใส่เล่นน้ำแล้วก็ใส่อยู่บ้านนะคะ ทุกคนไม่แพงเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปที่รถเราเลยค่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วใช่ไหมลูก วันนี้มาสนุกมากเลยนะคะ เป็นงานสงกรานต์ถนนคนเดินนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขายังไม่เล่นน้ำกันนะเขาแค่จัดก่อนเฉยๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาอีกนะคะ ทุกคนโอเค